สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า มาเอาควายกินน้ำตอนเที่ยงพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศเอาควายกินน้ำนะคะ เก็บบรรยากาศเอาควายแมบน้ำให้เบิ่งพี่น้องจ้า ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้าลมอยู่หาฮ้อนแท้ๆลมแห้งนะเบิ่งผู้มีแต่ลมหันลมพัดพัดมาหันลมฮ้อนหันนะ ป้ากระเซินว่าสิมีหน้าเมษาเนาะพี่น้องจ้า กระเซินว่าสิมีหน้าเมษาแห่งสิฮ้อนไปกว่านี้อีกโอ้ตายละ เดี๋ยวก็งานทาสได้เนี่ย เขาว่ามันสิหนาวใส่งานทาสบ่หรือแนวใด แต่ตอนนี้หาฮ้อนพี่น้องจ๋า ฮ้อนมากเลย หนังอยู่ห่มเลยนี่หนังเอาควายกินน้ำเอาควายกินน้ำยามมื้อเที่ยงชีวิตประจำวันมนิสา เช้ามาก็เก็บผัก ยามมื้อเช้ามาก็เก็บผักให้คุณแม่ไปตลาด เที่ยงมาก็เอาควายกินน้ำ ค่ำมาก็ลงมาเฮ็ดของอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องจ้า มาถอนหญ้า มาห่อมักซิดา เวียกบ่อึดพี่น้องจ้าถ้าเฮ็ดค่ะแต่ช่วงนี้มนิสายากนำงานเนาะ ยากนำงานบ่ค่อยได้ลงมาเฮ็ดงานเร่งงานเจ้าของอยู่มนิสาเร่งงานเจ้าของอยู่ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายทำบ่ได้ค่อยเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง ของอยู่ในสวนนี่บ่อึดแต่อันบ้องเฮ็ดพี่น้องจ้า งานอยู่ในสวนนี่บ่อึดเฮ็ดหมดมือก็บ่พองานค่ะ เฮ็ดหมดมือก็บ่พอบ่แล้วเฮ็ดซุมื้อเดือนหนึ่งก็ บ่มีเวลาว่างเสียไป ถ้าเฮ็ดของอยู่ในสวนนี่ ควายมันสิขึ้นน้ำแล้วพี่น้องจ๋า ควายขึ้นแล้วควายขึ้นแล้วไปขึ้นมาขึ้นมา ลบควายก่อนพี่น้องจ๋า ลบควายก่อนให้ควายมันเข้าคอก อืม ลบควายควายมันสิมาเข้าคอก เดี๋ยวไว้ถอยหลังไปถอยหลังไปตกน้ำค่ะ เอามันสิเข้าคอกแล้วมันสิไปพ้น มันสิไปอยู่ห่มผมอะ บ่เข้าคอกบ่ บ่เข้าคอกก็สิมัดอยู่ห่มตัว ไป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  มาพี่ ไป ไปไป ไปเข้าคอก ไปไป เหมือนปิงจับบอกคือสันบบบบแผล เอาควายมัดก่อนพี่น้องจ้า มัดควายก่อน ไปไป เอาควายกินหญ้าเอาควายกินน้ำตอนเที่ยงเที่ยงมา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  มา มาพี่ มาเยอะ เอาควายเข้าคอกกันพี่น้องจ๋า เรียบร้อยพี่น้องจ๋า เอาควายกินน้ำแล้วก็เอาควายเข้าคอกไว้มาแล่งกันลงมาปล่อยควายเลี้ยง ตอนเย็นก็ลงมาปล่อยควายเลี้ยง ตามเคย ชีวิตประจำวันคนสวนคนไฮ่คนนาพี่น้องจ๋า คนสวนคนไฮ่คนนาก็อยู่กับวัวกับควายกับสวน ปลูกผักปลูกหญ้า เก็บผักเก็บหญ้าซุมื้อซุเว็นพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศตอนเที่ยงให้เบิ่ง น้องชายเพิ่นบ่ว่างดอก ถ้ามื้อใดเห็นมนิสาเลี้ยงควายคือน้องชายบ่ว่าง เพราะว่าหน้าที่น้องชายเพิ่นสิเลี้ยงควายกรีดยาง กับพ่อ พ่อก็กรีดยาง มนิสากับแม่เสียน เฮ็ดสวน ถ้ามื้อใดเลี้ยงควายก็คือน้องโทรมา ให้เอาควายกินน้ำให้ในเด้อ ให้เลี้ยงควายให้ในเด้อ กะมาพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้นะคะ สิไปเก็บผักต่อพี่น้องจ๋า จะได้ไปเก็บผักต่อ เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง เก็บบรรยากาศเอาควายกินน้ำ อันนี้ก็สิไปล้างผักไปล้างไปแพ็คถุงผักให้คุณยาย ไปแพ็คถุงผักไปเก็บผักต่อ อาจักสิได้อัน จักสิได้เอาไปหลายอยู่บ่ผัก เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ เก็บไปส่วนหนึ่งแล้ว เก็บผักไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เก็บผักอันกาดผักกาดดอกพี่น้องจ้าผักกาดดอกแล้วก็เก็บมักถั่วปี เก็บมักถั่วปี เก็บมะเขือมะแข้งเก็บหมากอันนั้นล่ะ ซามาปิ เก็บบรรยากาศหลายกับย่านพี่น้องเบื่อเนาะพี่น้องจ้า มันซ้ำๆซากๆพี่น้องสิว่าล่ะ ตื่นเช้ามากกะสวน ค่ำมากกะสวน เดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยเนาะ บ่มีอันอื่นบ่สิว่าล่ะ ก็เลยโดนๆยังเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง เก็บโดนๆเก็บบรรยากาศก็ อัปเดตสวนคือเก่านี่ล่ะพี่น้องจ้า บ่มีอีหยังมากมายดอกอ๋อสิเก็บมะฮุ่งเหลืองนี่ก่อน สิได้ไปเอาไม้มาต่อยมะฮุ่งเหลืองได้นี่ มะฮุ่งเหลืองสุกแล้ว อ๋อสิถึงอยู่บ่ โอ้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  นี่มะฮุ่งเหลือง โอ้ยเนาะ ล่มแท้ๆได้ ก็แบบนี้แหละพี่น้องจ้าย่างไปเห็นอย่างขายได้ก็เก็บ อยู่ในสวนนี่ ย่างไปเห็นอย่างก็เก็บ เก็บไปรวบรวมกันให้มันได้หลายๆ เดี๋ยวสิไปหาไม้มาต่อยหมกหุ่งอีกหน่อยหนึ่ง หมกหุ่งสุก เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าล่มแท้ๆล่ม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 เจอกันคลิปหน้า เก็บบรรยากาศเอาควายกินน้ำให้ดูตอนเที่ยง คลิปนี้สวัสดีค่ะล่มโพด